สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำคลิปที่ไม่ได้ลงคลิปกันไปนาน
สวัสดีค่ะ
หรืออาจจะไม่เคยลงอ้อเคยครับ
วันนี้จะมา
วันนี้เราจะมาต่อเลโก้ของแท้แต่จะเป็นอันเล็กครับ จะเป็นรถแข่ง เอฟ วัน ผมผมเห็นใน YouTube เขาบอกว่ามันเพิ่งเข้าไทยครับ เลยผมซื้อมาลองต่อ อันนี้ผมลงคลิปอ่านี่ครับชิ้นส่วน อันนี้ต่อผมยังไม่ได้ลงคลิปอีกอันนึงครับ ผมซื้ออันนี้มาลองต่อก่อนอันแรก อันนี้วันนี้เราจะมาต่ออันนี้กันครับ มีทั้งหมด สิบสอง แบบนะครับ สิบสอง แบบครับ เราจะมาต่อกันเลย อย่างผมจะไม่ดู ผมจะรอ ผมจะต่อล้อก่อน ต่อล้อเสร็จก็เอาไปให้แม่นกนะครับ ไว้ตรงนี้ เนี่ยครับ ได้ล้อสามล้อแล้วครับ นิ้วยัดเข้าไปเลยอ่ะ เนี่ยครับ แล้วก็ต่อครับ ผมต้องดูคู่มือครับ ผมจำไม่ได้ ที่ผมจำได้นะ ต้องต่อตรงนี้ครับ อันนี้ก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็เอาหัวมาติดครับ ตรงถัดไปเราต้องเอาอันนี้มานะ ผมรู้สึกเหมือนชิ้นส่วนจะไม่ครบยังไงยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็ เอ้ย ชิ้นส่วนไม่ครบหรือเปล่า นี่ครับ ต่ออย่างเงี้ยครับ ยัดเข้าไป ได้แล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปนะครับ วันนี้เราอาจจะได้ลงคลิปสองคลิปนะ เกี่ยวกับเลโก้ เสร็จแล้วมาติดตรงนี้ครับ เป็นเบาะรองนั่งครับ เบาะพิงหลัง ก็เอานี้นะครับ แล้วก็มาติดตรงนี้ แล้วก็เอาชิ้นนี้ครับ แล้วก็ชิ้นนี้มาต่อกันครับ นี่ครับ แล้วก็มาต่อกันต่อ ต่อตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอานี้ครับ มาใส่ตรงนี้ช่องนี้ครับ โอ๊ะ นี่ครับ แล้วก็ต่อชิ้นถัดไป แล้วก็ฝั่งนี้ครับ เราก็ใส่ล้อกันต่อเลยครับ อย่างต่อไปนี้เราต้องมาติดด้านหลังตรงนี้ครับ ตัวนี้มาติดตรงนี้นะครับ นะครับผมติดเปรี้ยว ได้แล้ว นี่ครับแล้วก็ติดอย่างนี้แล้วเราก็ชิ้นนี้ครับ มาติด ได้อย่างนี้ครับแล้วก็ทำแบบเดียวกันกับอีกด้านครับ นี่ครับก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ แต่ถ้าเกิดใครจะซื้อตามนะครับ สมมติถ้าเกิดท่านผู้ชมซื้อเขาเขาจะแถมชิ้นส่วนเกินมาให้เพราะสมมุติเราทำชิ้นส่วนหนึ่งหายแล้วมาเป็นชิ้นส่วนนี้เขาจะแถมมาให้เป็นอันสำรองนะครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่นกน้องโปรแกรมนะครับบ๊ายบายกด